สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักดอกอัญชันสมุนไพรกินได้ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน ช่วยบำรุงสายตากระตุ้นการไหลเวียนเลือด อัญชันหลายบ้านมักเอามาทาคิ้ว ทาศีรษะ และเชื่อว่าจะดกดำสวยงาม และปัจจุบันได้ถูกนำมาเพิ่มมูลค่าในขนม น้ำ อาหาร รวมทั้งเครื่องสำอางด้วย อย่างหลากหลาย และที่สำคัญเห็นสีสวยๆแบบนี้ ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากด้วยนะคะ ขนมหวานที่มีสีม่วงอมน้ำเงิน หลายคนที่เห็นแล้วสามารถตอบได้ทันทีเลยค่ะว่าสีสวยๆแบบนี้ต้องมาจากดอกอัญชันแน่นอน นอกจากจะมีสีน้ำเงินสวย ดอกอัญชันยังมีประโยชน์อีกมากมายที่คุณอาจยังไม่รู้ วันนี้แม่แหม่มก็เลยเอาประโยชน์ของดอกอัญชันมาฝากทุกคนกันค่ะ ประโยชน์ของดอกอัญชันช่วยบำรุงสายตาป้องกันอาการตาฝ้าฟาง ตาแฉะ และป้องกันโรคต้อกระจก ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ขับปัสสาวะ และเป็นยาระบายอ่อนๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ ชะลอริ้วรอย และดูแลผิวพรรณให้เต่งตึง กระชับ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ช่วยบำรุงผมให้เงางาม ดกดำ มักเป็นส่วนประกอบของยาสระผม หรือครีมบำรุงผม ช่วยสลายลิ่มเลือด ช่วยระบบไหลเวียนโลหิตได้ดียิ่งขึ้น อัญชันเป็นพืชที่ปลูกง่ายและโตไวมากๆ โดยปกติแล้วจะเริ่มออกดอกเมื่ออายุประมาณ 4 เดือน จะปลูกลงในกระถาง หรือวัสดุปลูกที่เรามีแม่แหม่มเองก็ปลูกลงในกระบะโฟมนะคะ โดยให้ขุดหลุมตื้นๆ แล้วโรยเมล็ดลงไปประมาณกระถางละ 2-3 เมล็ด จากนั้นก็กลบดินบางๆ รดน้ำตาม ไม่เกิน 1 สัปดาห์เราก็จะเห็นใบสีเขียวงอกออกมา จากนั้นก็รอจนกว่าต้นกล้าจะแข็งแรง แล้วค่อยย้ายไปปลูกในแปลงหรือวัสดุปลูกที่เราต้องการ จะปลูกริมรั้วหรือปลูกในกระถางก็ได้นะคะ แต่ควรมีไม้ระแนง เพื่อให้เถาอัญชันมีพื้นที่ในการเลื้อย จากนั้นก็รอประมาณ 1-2 เดือน ต้นอัญชันก็จะเริ่มออกดอกให้เราได้เก็บแล้วนะคะ นอกจากจะปลูกง่ายแล้ว อัญชันยังเป็นพืชที่ทนต่อสภาพอากาศแห้งแล้งได้ดี ดูแลไม่ยาก แถมไม่ค่อยมีโรคและแมลงมารบกวนด้วย เพียงแต่เราต้องเลือกพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดอย่างเหมาะสม สำหรับข้อควรระวังในการทานดอกอัญชัน ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือด จึงไม่เหมาะกับคนที่อยู่ในภาวะโลหิตจาง และไม่ควรทานอาหารที่ย้อมสีด้วยอัญชันเป็นเวลานานๆนะคะ แม้ปัจจุบันจะยังไม่มีรายงานการเป็นพิษของการบริโภคดอกอัญชันในรูปแบบของอาหาร หรือเครื่องดื่ม แต่ก็ไม่ควรใช้อัญชันร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นแอสไพรินและวาฟาริน เพราะมีรายงานพบเทอร์นาติน D1 ในดอกอัญชัน มีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ซึ่งอาจมีผลเสริมฤทธิ์กันจนเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ สำหรับการใช้ภายนอกร่างกาย ควรระมัดระวังในผู้ที่แพ้ดอกไม้ชนิดต่างๆ ให้หมั่นสังเกตอาการของตัวเอง หากใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของอัญชันแล้วก่อให้เกิดอาการระคายเคือง ก็ควรหยุดใช้ในทันทีนะคะ ที่บ้านแม่แหม่มปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ แต่ก็มีให้เก็บในทุกๆวัน จะปลูกไว้ประดับบ้านเพิ่มความสวยงามให้ริมรั้ว หรือจะนำมาทำเป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติดีๆ จะนำมาใส่เมนูขนมหวานต่างๆ หรือจะทำน้ำอัญชันมะนาว จะชงเป็นชาดื่ม หรือจะล้างให้สะอาดและนำไปลวกเป็นผักจิ้มน้ำพริกก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ดอกอัญชันเราสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามีดอกที่สีสวยสด แถมเจริญเติบโตได้ดี และเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่แม่แหม่มอยากให้ทุกคนปลูกติดบ้านไว้ ไม่ต้องปลูกเยอะค่ะ เอาแค่กระถางเดียวก็พอ แม่แหม่มเองก็ปลูกไว้แค่นี้เองนะคะ แต่ก็มีดอกให้น้องแจมได้เก็บตลอดค่ะ น้องออกดอกตลอดทั้งปีเลย ถ้าใครพอมีพื้นที่เหลือก็ลองปลูกอัญชันไว้สักกระถางนะคะ นอกจากเราจะได้ประโยชน์ดีๆ และสรรพคุณเด่นๆแล้ว เรายังสามารถนำไปตกแต่งริมรั้วของเราได้ด้วยนะคะ ที่บ้านแม่แหม่มเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น้องแจมชอบมากๆเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาวันหยุดเขาก็จะถือตะกร้าขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วก็จะไปเก็บดอกอัญชัน เอามานับ เอามาเรียงใส่ถาดเพื่อที่จะนำไปตากแห้ง พอแห้งเสร็จก็จะเก็บใส่กระปุก เพื่อเอาไว้ให้ daddy ชงเป็นชาดื่ม ยามที่ daddy อยากทานชา และนี่ก็เป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่สมาชิกทุกคนสามารถทำร่วมกันได้ ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการปลูกผักกินเองที่บ้าน เรามั่นใจได้ 100% ว่าผักที่เราปลูกปลอดสารเคมี ถ้าใครพอมีเวลาก็อย่าลืมปลูกผักไว้กินเองกันนะคะ